หนึ่งเดือนเศษๆนะคะ ที่คุณยาย ซื้อ กิ่งผักหวานค่ะ มาชำเอาไว้ในถุงดำ วันนี้มาดูนะคะ ผลงาน เป็นไงคะ เห็นแล้วทำให้รู้สึกว่าอยากสั่งมาอีกค่ะ <laughs> ชอบมากๆเลย นี่แหละคือผัก ที่คุณยายชอบกินมากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย นู่นอีกสองกิ่งอยู่ข้างในนู้น งามไหมคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ซื้อมาแค่กิ่งละร้อยบาทนะคะ มาแรกๆคุณยายก็เกือบตัดสินใจซื้อมาแล้วค่ะ แรกๆนี่กิ่งละหกร้อยกว่าบาทนะคะ กิ่งขนาดเนี้ย คุณยายก็รอรอโอ้ช่างมันเถอะ อยากซื้อก็เสียดายเงินแพงเกินไปเนาะ สี่ร้อยห้าสิบขึ้นไปเท่ากับกิ่งก้อยแล้วเนี่ย ถ้าเท่ากับหัวแม่มืออย่างเงี้ยหกร้อยกว่า ถึงเกือบพัน กิ่งตอนนะคะ ก็คงจะเล่น เอาได้เป็นเศรษฐีใน แค่ขายรุ่นเดียวเนาะ โอ้ชอบมากเลยค่ะ แต่เขาก็บอกว่าพอเขาแตกยอดแล้วก็ให้เหลือยอดไว้สักสามสี่ยอดก็พอ แต่ว่าคุณยายจะกล้าตัดไหมเนี่ย หืม ทำไมงามจังเลย ดูดอกเขาสิคะ ดอกนี่ก็แกงได้นะคะ คุณยายคิดแล้วคุณยายต้องสั่งมาอีกแล้วค่ะ ตอนแรกก็เอามาลองมาทดลองว่าเขาจะ งามไหมเขาจะเกิดไหมอย่างเงี้ย เพราะว่าผักหวานนี่คุณยายเสียเงินไปแล้วเยอะพอสมควรนะคะ เสียไม่ต่ำกว่า สองพัน บาท ทุกปีเมื่อก่อนโน้นประมาณ ห้าหก ปีเนี่ยซื้อมา สองสาม ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ สองพัน กว่าบาท แต่ว่ามันเป็นเบี้ยเกิดจากเมล็ดอยู่ในถุงดำนะคะ เขาขาย จากแรกๆคุณยายซื้อ เอ่อต้นหนึ่งต้นละสิบบาท ก็ซื้อเยอะค่ะ นึกว่าจะปลูกแล้วงาม ไม่งามนะคะ ตายหมดค่ะ ซื้อเสียเงินเยอะว่าจะทำเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าไร่ผักหวานสักไร่หนึ่ง ปรากฏว่าตายหมด ก็ซื้อมาอีกนะคะ ก็ลองปลูกอีก ลอง รดน้ำให้น้อยสิอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจแล้วก็ คิดว่ามันงอกงามในถุงแล้วก็เอาไปลงดินก็ได้เลยเนาะ เอาไปลงดิน แสดงว่ามันอาจจะร้อนไปหรือเปล่า คือตอนนั้นยังไม่รู้ พอมาปลูกกิ่งชำเนี่ย เออ กิ่งตอนนี่ก็ถึงรู้ ครั้งที่สามคุณยายก็ซื้อแบบเพาะเมล็ดอีกค่ะ ที่เขาเพาะในถุงยาวค่ะ รุ่นยาวสองสามคืบเลยค่ะ ถุงแบบ เล็กๆยาวๆ ให้รากเขา เขาบอกว่ารากผักหวานนี่ยาวมาก เขาก็เอาถุงยาวๆเลยค่ะ <coughs> แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ใช่ถุงรุ่นเล็กด้วย ตอนที่ยายซื้อเพราะมันแพง ต้นหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาท หลังสุดนั้นคุณยายก็หมดไป สองพัน กว่าบาทเหมือนกัน ครั้งที่สามคุณยายยังสู้อยู่นะคะ พูดถึงห้าหกปีมาแล้วค่ะ จะให้งอกงามแค่ไหน เขาบอกว่าแบบนี้ ได้ทน ติดแน่นอน คุณยายก็ทำมาแล้ว คุณยายไม่ได้ผลเลยค่ะ ก็ ตายหมดเหมือนเดิม คุณยายก็ไม่รู้ว่า รดน้ำเยอะเกินไปก็ตาย เอ่อ พอ อาจจะเป็นว่าทั้งแดดทั้งรดน้ำเยอะ เราไม่รู้เนาะ ตายหมด หลังจากนั้นคุณยายก็ไม่ซื้อผักหวานเลยสักครั้ง ก็มาเห็น ครั้งแรกที่เขาทำเป็นกิ่งตอนเนาะ คุณยายก็อยากอยากซื้อแต่ว่ากิ่งตอนครั้งแรกก็เหมือนที่บอกว่ามันแพง หกร้อยห้าสิบบาทขึ้นไป กิ่งเล็กๆเท่าขี้ตาเนี่ย เท่าดินสอเนี่ยถึง สี่ร้อยกว่าบาท แพงมากเลยค่ะ แพงจนเรารู้สึกว่ามันแพงน่ะ เราเลยไม่กล้าซื้อ มันกิ่งเล็กเกินไป ถ้ากิ่งโตเนี่ยก็ สองกิ่งก็เป็นพันกว่าเลยค่ะ มาแรกๆจริงๆนะ ผักหวานตอนเนี่ย คุณยายก็รอจนกระทั่งถึงตอนที่คุณยายไปพบสวนนี้นะคะ ของเขาผักหวานเต็มสวนเลยงามมากเลย แล้วเขาบอกว่ากิ่งละหนึ่งร้อย ที่เขาโชว์ให้ดูมันก็กิ่งใหญ่เนาะ แล้วก็โทรไปถามอีกว่าได้ขนาดไหน เขาก็บอกว่าขนาดประมาณ แป๊บน้ำหนึ่งนิ้ว บางต้นก็โตกว่านิ้วนะคะนี่ แป๊บน้ำประปา เอ่อ บางต้นก็อาจจะเล็กกว่าบ้าง ก็ใหญ่กว่า แป๊บน้ำประปาพลาสติกนะคะ คุณยายก็ยังไม่เชื่อหรอกก็เลยสั่งมาสิบกิ่ง กิ่งละร้อยใครจะไม่สั่งคะ เออถ้ามันจะตายก็เอาให้มันตายไปซะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ก็เลยเอามาแล้วคุณยายก็ใส่ดินชำเอาไว้เลยค่ะ รดน้ำทุกวันทุกวันนะคะ ก็ทิ้งไว้ก็ไปทำงานอย่างอื่นแต่ว่ารดน้ำก็ไปรดด้านโน้นก็เลยมองไม่เห็น มาเมื่อเช้านี้ก็เลยเอาชะโงกหน้ามาดูสิ พอเราลดอีกฝั่งโน้นข้างโน้นมันก็บังเนาะ ทำน้ำโด่งๆขึ้นแล้วค่ะเขาน้ำเขาก็ตกลงมาใส่ ปรากฏว่าวันนี้เห็นตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณยายดีใจมากเลยเนี่ย จะสั่งมาอีกแน่นอนค่ะต้องไปค้นอีกทีในเฟซว่า ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เลยค่ะ เออ สวยงามมากชอบมากเลยค่ะอุ้ยกิ่งอะดูสิกิ่งอะ ดูแต่ละยอดสิคะไม่ใช่ นั่นนะยอดโตมากเลยนะคะนี่ โตมากเลยค่ะ แค่เท่าที่เห็นนี่ก็แกงได้แล้วนะคะนี่แกงได้เป็นหม้อเล็กๆใส่ไข่ละใส่มดแดงไข่มดแดง เนี่ย จะสั่งเลยค่ะแบบนี้นี่งามมากจริงๆทีนี้ก็ศึกษาสอบถามเขาดูแล้ว วิธีปลูกก็คืออย่าปลูกแดดจัด ถึงว่าคุณยายทำครั้งก่อนนี่ตายหมดเพราะว่าคุณยายคิดว่ามันชอบแดด พอแดดจัดๆก็กลัวมันจะเหี่ยวก็รดน้ำลงไปให้เยอะๆเราไม่ใช่เกษตรกรเราก็ไม่รู้เนาะไม่มีประสบการณ์ เอ่อปลูกคราวไหนก็ตายก็หมดเยอะ <laughs> เยอะไม่อยากบอกเลยเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็เลยเอามาทดลอง แค่สิบกิ่งหนึ่งพันบาทแค่นั้นเอง ไม่ได้เยอะเลยนะคะก็จะกะว่าจะสั่งมาอีกสักยี่สิบกิ่งก็พอละ ต่อไปเราก็ตอนของเรานี่แหละขยายพันธุ์ แต่ว่าถ้าจะไม่ซื้อก็เสียดายว่าทำไมเขางามจังเลยเนี่ย เราก็จะมาเพาะใส่ถุงดำเอาไว้อย่างนี้อีก อ้าวดูสิหนูคุณยายซื้ออะไรบ้าง โอ้ยคุณยาย รู้ไหมคะต้นอะไรต้นผักสาง ลงถุงดำได้สี่สิบกว่าถุงค่ะ สั่งมาสามสิบ บางถุงเขาก็มีสามต้นสี่ต้นก็มาแยกเนี่ยอย่างต้นนี้เล็กๆเนี่ยก็มาแยกออก เขาก็ไม่ตายค่ะผักสังคงจะไม่ตายง่าย เห็นไหมคะก็มาปลูก เป็นไม้ประดับได้แล้วคุณยายก็ชอบ ซุป ผักติ้วใส่ดอกผักสังหรือยอดผักสังนี่ของโปรดคุณยายเลยค่ะ อ่าของโปรดคุณยายเลย อันนี้ก็โอ้เนาะ เพิ่งนึกได้ว่า คุณยายก็ไม่รู้ไปทำอะไรมั่ง ก็เลยลืมงานหนึ่งก็คือ องุ่น เห็นไหมคะ องุ่นตรงนั้นยังไม่ได้เอาลงถุงดำเลย พวกลงถุงดำก็ติดกันแล้วค่ะ เมื่อกี้ฝนตก เขารู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที อู้ได้กี่ต้นเนี่ย ได้เป็นสิบกว่าต้นอยู่นะคะ อันนี้ พอมี ผู้รู้หลายคนเขาเข้ามาดู องุ่นนะคะ เข้ามาดูบางทีก็ ทำคลิปส่งให้เขาดู บางทีก็ถ่ายรูปให้เขาดู ก็มีคน ที่รู้หลายคนบอกว่าองุ่นที่บ้านคุณยายเนี่ย ที่มันออกดอกเยอะๆแล้วมันก็ เหี่ยวทิ้งเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นองุ่นป่า องุ่นพื้นบ้านของเอเชียของประเทศไทยเรานี้แหละ เป็นองุ่นป่าที่เป็นสามารถเป็นต้นตอให้ได้เป็นอย่างดี องุ่นป่านี้ก็คือต่างกันกับ องุ่นที่เป็นพันธุ์จากต่างประเทศหรือองุ่นผลยังไง คุณยายก็ถามเขาเลยบอกว่าถ้าองุ่นป่านี่ มือของเขานี่จะออกดอก แล้วก็ไม่ติดผลนะคะ มือของเขาเนี่ย ถ้าองุ่น เอ่อที่เป็นพันธุ์ ออกผลให้คนกินน่ะ เขาก็จะ ออกดอกที่ตรงโคนใบเลย เป็นช่อดอกออกมาเลยค่ะ เอ่อก็จะแตกออกเป็นช่อดอกช่อผลออกที่ ตรงกิ่งเลยเขาว่าอย่างนั้น แต่มันก็ปนนะ เพราะว่าที่บ้านคุณยายเนี่ยที่เอามาชำเนี่ย คุณยายก็มีองุ่นพันธุ์ดีด้วย มันก็เลยจะปะปนกันอยู่ตรงนี้นะคะ คุณยายก็จะหาเวลาเอาลงถุงได้แล้ว ไม่งั้นรากพันกันแน่เลย โอ้ยเนาะ คุณยายก็ลืมทิ้งไป อืม อันนี้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ให้ลูกยกไป ทำ ทำการบำรุงดูแลรักษานะคะ ก็ได้ไม่กี่ต้นค่ะ ก็กะว่าได้ที่ปลูกเพิ่มขึ้นแล้ว แต่นี่ปลูกไม่ได้ค่ะ พันธุ์ป่านี่ นอกจากเราก็จะค้นหาพันธุ์ผลอยู่ในนี้ พันธุ์ป่านี้ก็จะเอาไว้ทาบกิ่ง เพราะว่าที่บ้านคุณยายที่ปลูกเอาไว้มันจะมีทั้งพันธุ์ออกผล แล้วก็พันธุ์ป่า พันธุ์ออกผลเราก็จะเอากิ่งป่านี่แหละไปทาบกับพันธุ์ที่มันออกผล ที่คุณยายลงคลิปให้ดูนะคะ ออกดอกออกผลแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ คุณยายลงคลิปให้ดูนะ ใครยังไม่ดูก็ไปดูย้อนหลังได้ อันนี้ก็ไม่เสียใจค่ะ เป็นป่าเราก็เอาไว้ ทาบกิ่งต่อกิ่งนะคะ อาศัยรากที่แข็งแรงของเขา จะได้หาอยู่หากิน ทำให้ยอดใหม่เขาเจริญงอกงามและให้ผล เต็มที่นะคะ มีอะไรบ้างอีกบ้าง อันนี้ <coughs> อ่าก็จะให้ดู อันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าบางคนดูแล้วก็คิดว่าเป็นหญ้าค่ะ ต้นหญ้าแต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้เอาเมล็ดมาจากเมืองจีนเลยค่ะ มาวันนี้ลำต้นเขาโตขึ้นเท่ากับโตกว่าไม้จิ้มฟันนะคะ แข็งแรงขึ้น แล้วก็ที่เหลืออยู่ในนั้นคุณยายก็จะเอามาใส่ถุงอีก อันนี้คือหนึ่งซองนะคะ เอาเมล็ดลงมาเพาะ เขาเรียกเอ่อ เป็นหญ้าหวานนะคะ เป็นหญ้าอ้อยหวาน อ่าเป็นอ้อยนะคะ อ้อยชนิดหนึ่งของเมืองจีนนะคะ คงจะมีแต่คุณยายนี่แหละค่ะ เอามาเพาะเมล็ด เพราะว่าลูกไปเมืองจีนแล้วลูกก็เอาเมล็ดมานะคะ เราก็จะเอามาคงจะขยายพันธุ์ง่ายๆค่ะ เพราะมันเป็นประเภทหญ้าก็คงจะออกดอกออกผล ขยายพันธุ์กันไปไม่ได้ยากนะคะ อ่าอันนี้หนึ่งซองค่ะ เขาเรียกว่าหญ้าอ้อยหวาน อ่าพอเอามา ตัดเป็นท่อนๆท่อนโตจริงๆของเขาก็คือเท่านิ้วหัวแม่มือเรา ก็จะมีรสหวานอร่อยหอมเหมือนอ้อยเลยค่ะ แมลงคงจะกินน่าดูเลยนะคะ แมลง ตอนนี้ก็สูงประมาณหนึ่งฟุตแล้วค่ะ คุณยายก็ชำเอาไว้นะคะ นอกจากอ้อย เราก็มีของต่างประเทศก็คือหญ้าอ้อยตรงนี้นะคะ อ่าแล้วก็ ไผ่ที่คุณยายเอาให้ดูน่ะ ไผ่ญี่ปุ่น ไผ่ไร้กอนะคะ อยู่ด้านโน้น ไผ่ไร้กอก็งามค่ะ คุณยายชอบปลูกอะไรที่บ้านเราไม่มี ไผ่ไร้กอนี่คุณยายไปชิม หน่อมันออกมาแล้ว มันทำให้คุณยายนี่ดีใจเกินคาดเลยค่ะ เพราะว่าไผ่ไร้กอญี่ปุ่น ซึ่งคุณยายไม่คิดว่ามันจะหวาน หน่อมันหวานกรอบ หอมอร่อยเหมือนยอดมะพร้าวอ่อนเลยค่ะ เหมือนกันเลย อาจจะอร่อยกว่ายอดมะพร้าวอีก อันนี้อะไรคะ คุณยายเอาให้ดู คุณยายก็ชำ เขาเรียกว่าเพาะเมล็ดทับทิมแดงอินเดียเอาไว้ด้วย กำลังจะเอาใส่ถุงค่ะ มีเยอะแยะเลยทับทิมแดงอินเดียกำลังขึ้น เออ มีแต่ มีแต่สิ่งที่อยากทำ แต่ไม่รู้จะแบ่งภาคไปทำอะไรบ้าง มีแต่ของชอบทำทั้งนั้นก็ได้เยอะนะคะ น่าจะประมาณ ถ้าพูดจริงๆแล้วน่าจะได้ประมาณเกือบร้อยต้นอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณยายต้องหาเวลาก่อนที่รากเขาจะ อย่างลึกลงไป ตอนนี้ทำไมทำไม่ได้งานพวกนี้ต้องหยุดชะงักเพราะว่า คุณยายดินหมดแล้วค่ะ ดินดีๆที่ ไปเอาดินรากไผ่ก็หมดแล้วคงจะ จ้างเด็กไปเอาดินมาให้อีกมา หมดเลยเกลี้ยงเลยค่ะ ก็เหลือแต่ แกลบ แกลบดำเผานะคะ โอ้ยมีแต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นทั้งนั้นเลย <laughs> เอออันนี้ก็กำลังงามมะนาว ซื้อมะนาวมา เท่าไหร่นะยี่สิบต้น พอมาถึง แต่ละถุงดำเนี่ยเขาก็จะมีมะนาวสามต้นสี่ต้นห้าต้นคุณยายก็มาแยกออกอีก เห็นไหมคะ คุณยาย แยกออกอีกต้นเล็กๆคุณยายก็เอามาปลูกให้เขาอยู่โดดเดี่ยว ไม่ต้องแย่งกันกินอาหาร อุ้ยออกแตกยอดใหม่แล้วค่ะเป็นมะนาวแป้นไร้เม็ดค่ะ มะนาวแป้นไร้เมล็ดนะคะ นี่คุณยายก็ เอาพวกไผ่ เขาเรียกว่าไผ่ญี่ปุ่นนะคะ ทั้งกลัวมันจะตายก่อนไม่มีเวลาเอาไปปลูกที่สวนคุณยายก็ เอามาฝังไว้แถวนี้ค่ะอันนั้นก็ไผ่ญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็ไผ่ญี่ปุ่นค่ะงามไหมคะ เออก็ทิ้งเขาขึ้นให้เขามีอยู่ใกล้ๆบ้านบ้าง เพราะคุณยายรู้ว่าไผ่ญี่ปุ่นนี้ เขาจะต้องมีที่จำกัดให้เขาเพราะฉะนั้นเขาจะลาม เขาจะแตกไหลเขาเรียกว่า ไม่ได้อยู่เป็นกอนะคะไผ่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะแตก ไหวไหวไหวเขาจะแตกไหลค่ะ เขาจะแตกไหลเหมือนกับหญ้าเจ้าชู้นะคะเขาเรียกว่าแตกหน่อออกไป หน่อจากโคนต้นเดิมเนี่ยนะพอเขาโตขึ้นเนี่ย เขาก็จะแตก สมมติว่าขึ้นโคนต้นเขาอยู่ตรงนั้นเขาก็จะมาแตกหน่ออยู่ตรงนี้ค่ะ ขึ้นเป็นหน่อไม้ขึ้นใหม่เลยค่ะ ก็เป็นหน่อเดียว ก็สนุกหักกินค่ะ ยิ่งรู้ว่าหวานนี่โอ้โห ชอบมากเลยก็คงจะหาที่ปลูกดีๆอันนี้ก็มะพร้าว ทั้งซื้อมาทั้งจากสวนนะคะที่ซื้อมาก็ใส่ถุงเอาไว้แล้ว เป็นมะพร้าวกะทิอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ ที่ไม่ใช่กะทิก็คือเป็นมะพร้าว น้ำหวาน ไม่ใช่น้ำหอมนะคะ คุณยายจะเล่นมะพร้าวกะทิแล้วก็มะพร้าวน้ำหวาน มะพร้าว ไอ้มันจะมีน้ำหวานกับน้ำหอมนะคะ ถ้าน้ำหอมนี่ก็คือน้ำมันหอม อาจจะหวานหน่อยชื่นใจนะคะ แช่เย็น แต่ทีนี้อันนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหวานค่ะ น้ำหวานจะต่างกับน้ำหอมคือไม่หอมแต่หวานนะคะ บางทีเราไปซื้อเนี่ย บางเจ้าที่เขาแช่ขายเอาไว้เนี่ย เราซื้อปนกันมา บางคนก็อาจจะว่า เออ ลูกนี้หวานจัง ลูกนี้ไม่หวาน หอมมาก ไม่หวานจัด แต่อันนี้สั่งมาเป็นน้ำหวานโดยเฉพาะเลยค่ะ เวลาเราสั่งมะพร้าวต้องบอกด้วยนะคะว่ามะพร้าวน้ำหวาน ไม่ใช่น้ำหอม มีคนเยอะมากซึ่งไม่รู้ว่ามีมะพร้าวน้ำน้ำหวานด้วยนะคะ เอ่อ วันนี้ คุณยายก็เดี๋ยวจะมาจบอยู่ที่ ของชอบของโปรด <laughs> ก็คือผักหวานนะคะ เอ่อ จะมาจบคลิปที่ผักหวานงามๆ แล้วคุณยายก็จะไปเปิด ประวัติการสั่งว่าคุณยายสั่งที่ไหนแล้วจะสั่งมาอีกนะคะ งามมากๆเลยค่ะ อุ้ยยอดเกือบเท่ากิ่งก้อยเราเลยดูสิ งามมาก ทำไมงามอย่างนี้ล่ะคะ โอ้ยผักหวานเจ้าขาทำไมงามจังเลย อืม ทำไมงดงามจังเลย เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคุณยายจะมีความรู้มาให้เยอะแยะเลยในช่องคุณยายก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ